มาดูข้อ 17 นะครับ ให้ a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ 0 และให้ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก 1 สำหรับทุกจำนวนจริง x และ f minus 1 นะครับ f ลบ1เท่ากับ 0 ถ้า range ของ f เท่ากับ 0 นะครับ รวม 0 ด้วยนะครับ ถึง infinity แล้วค่าของ integrate นะครับอันนี้คือจำกัดเขตนะครับลบ1ถึง2 fx dx เนี่ยเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ คราวนี้เราอ่านโจทย์ปุ๊บจากข้อนี้นะครับ ถ้าเราเริ่มอ่านโจทย์เราจะเห็นว่า เขาไม่ได้ให้ a กับ b มานะครับ เขาไม่ได้ให้ a กับ b เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา a กับ b ตัวนี้ออกมาให้ได้นะครับ ในการที่จะรู้ว่า fx คืออะไร เพราะดังนั้นถ้าเราหาตัวนี้ออกมาปุ๊บเราถึงจะทำการ integrate ได้นะครับ คราวนี้เราก็มาสังเกตว่า จากตัวนี้นะครับผมบอกว่า range คือเท่านี้ นะครับ0ถึง infinite นะครับ แล้วผมยังบอกอีกว่าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ0อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ก็บอกว่า f ลบ1เท่ากับ0ถ้า x เป็นลบ1 y เป็น0นะครับ จะเห็นว่า y เป็น0เนี่ยมันคือค่า range ที่ต่ำที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สมการที่เราได้เนี่ยเป็นสมการกำลังสองซึ่งคือสมการของพาราโบลานะครับ คราวนี้ผมก็สังเกตว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ จาก นะครับ f ลบ1เท่ากับ0และ range ของ f เท่ากับ รวม0นะครับ ถึง infinity ผมจะได้ว่า fx เนี่ยถ้าเป็นสมการพาราโบลานะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก1เป็นสมการพาราโบลา หงายหรือคว่ำครับ ต้องเป็นพาราโบลาหงายนะครับ ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ เขาต้องบอก range ถ้าเกิดที่จุดนี้นะครับ อาจจะบอกว่าเป็น จากนะครับลบ infinity ถึง0อย่างเงี้ย อันนี้อาจจะต้องเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ ในกรณีนี้เป็นพาราโบลาหงายนะครับ เป็นพาราโบลาหงายที่มีจุดยอดนะครับ ยอด คือ จุดยอดคืออะไรเอ่ย ลบ1กับ0นะครับ อันนี้มาจากตรงนี้นะครับ f ลบ1เท่ากับ0คราวนี้เราก็ควรจะจำรูปแบบของสมการได้นะครับ จาก รูปแบบสมการพาราโบลาจำได้กันเปล่าเอ่ย สมการ พาราโบลา จากรูปแบบสมการพาราโบลา เราจะได้ว่า y ลบ k นะครับ เท่ากับ a นะครับ x minus h กำลังสองนะครับ อันเนี้ยเมื่อ นะครับเมื่อ hk เนี่ย คืออะไรเอ่ย เป็นจุดยอดนะครับของพาราโบลา คราวนี้เรารู้จุดยอดของพาราโบลาแล้วเราก็ใส่เข้าไปในสมการนะครับ ก็ จะกลายเป็น k ของเราคือ 0 นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ a นะครับ x นะครับ minus h เนี่ยของเราเป็นลบ1ใช่ไหมครับ เมื่อแทนเข้าไป h เป็นลบ1ก็จะกลายเป็นบวก1นะครับกำลังสอง คราวนี้สิ่งที่เรารู้อีกนะครับ จากข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรารู้ว่าอันนี้ครับ ถ้าเรา ใช้ f0 เนี่ย เข้าไปนะครับ คือ f0 ผมแทนลงไปใน fx นะครับ ก็จะกลายเป็น ถ้าเราแทนลงไป fx ได้อะไร f0 ทุกตัวเป็น0มาเลย a กำลัง2คูณ0ก็เท่ากับ0บวก0บวก1นะครับ เท่ากับ1นะครับ อันนี้มาจากการแทนค่านะครับ f0 เท่ากับ1ผมก็แทนลงไป ผมได้อะไร ผมจะทำให้ผมได้ว่านะครับ ถ้าเกิด x เป็น0 y เป็น1ผมก็จะได้จากสมการก็เป็น1 a x เป็น0บวก1กำลัง2เพราะฉะนั้นทำให้ผมได้ว่าสรุปได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ1ดังนั้นสมการผมคืออะไรครับ ดังนั้น สมการคือสมการพาราโบลาคือ สมการก็คือ y เท่ากับ x บวก1ยกกำลังสอง คราวนี้เรารู้แล้วสมการเราคืออะไรนะครับ เราก็ไปทำต่อ โดยการหาค่านะครับ เราก็ integrate แบบจำกัดเขตนะครับ1 definite integral นะครับ fx dx นะครับ เมื่อรู้ฟังก์ชันแล้วก็ง่ายแล้วครับ ก็เป็นนะครับผมก็แทนฟังก์ชันลงไป ฟังก์ชันคือ x บวก1ยกกำลัง2 dx นะครับ อันนี้เท่ากับนะครับ ถ้าเราก็กระจายเทอมก็ได้ครับ กระจายเทอม ก็เป็น x กำลัง2บวก 2x บวก1นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น definite integral นะครับ เราก็ใช้ถ้าเกิดจำได้เรียกว่า fundamental theorem of calculus นะครับ เราก็ใช้ fundamental theorem of calculus แล้วก็ integrate แต่ละเทอมนะครับ เราก็จะได้เป็น x กำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2หาร2 2ก็หายนะครับ บวก x นะครับ แล้วเราก็ แทนค่าเข้าไปนะครับ แทนค่า2เข้าไปก่อน ได้อะไรเอ่ย แทนค่า2เข้าไปเป็น8ส่วน3บวก4บวก2นะครับ ก็แทนค่าลบ1เข้าไปนะครับก็จะเป็นลบ1ส่วน3บวก1ลบ1นะครับ ของอันแรกนะครับเราก็ได้เป็น6นะครับ6บวกกับ โอเคผมทำตัดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัด1กับ1ตรงนี้ก็เป็นบวก1ส่วน3เข้าไป1ส่วน3บวกกับ8ส่วน3เป็น3นะครับ3บวก4เป็น7เป็น9นะครับได้9ครับก็ตอบแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ4นะครับ9นะครับ แต่คราวนี้ ถ้าเกิดบางคนนะครับ เกิดจำสมการได้เกิดจำสูตรการใช้จุดยอดได้เราสามารถใช้สูตรได้นะครับข้อนี้อาจจะใช้สูตร ถ้าเกิดจำได้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็ต้องทำแบบที่ผม ว่ามาลองดูนะครับ ก็แต่ถ้าจำไม่ได้นี่คือสูตรจุดยอดนะครับ b กำลังสองหาร 4a นะครับ คราวนี้ถ้าจำได้แบบนี้ เราจะรู้ว่าจุดยอดนะครับอันนี้คือ x อันนี้อันแรก coordinate แรกคือ x coordinate ที่2คือ y นะครับคราวนี้ผมก็จะรู้ว่า 4a เนี่ยลบกับ b กำลังสองหาร 4a เนี่ย เมื่อผมพลักลงไป c มันเท่ากับ1ถูกไหมครับผมก็เลยจะได้ฟอร์มนี้ออกมาแล้วก็ตัวเนี้ยเท่ากับ0แล้วข้อผมก็ยังรู้อีกว่านะครับเมื่อผม plug in นะครับ f ลบ1เท่ากับ0ลงไปในสมการนะครับผมจะได้อีกว่า a เท่ากับ b ลบ1นะครับเมื่อผมแทนลงไปผมจะได้ a เท่ากับ b ลบ1นะครับอันนี้มาจากไหนผมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับก็อันนี้ผมแทนเข้าไปเป็น f ลบ1นะครับเท่ากับ0เพราะฉะนั้นผมได้0เท่ากับแทนลบ1เข้าไปเป็น a แทนลบ1ก็เป็นลบ b บวก1นะครับแล้วผมก็ ย้ายข้างนิดหน่อยผมก็จะได้ a เท่ากับ b ลบ1นะครับ คราวนี้หลังจากนี้ออกมาผมก็แทนค่ากลับไปนะครับผมก็เอา a เท่ากับ b ลบ1เข้าไปแทนนะครับผมก็จะได้เป็นc คูณ b ลบ1ลบ b กำลัง2หารด้วย4คูณ b ลบ1นะครับ คราวนี้พอผมได้ดังนี้ผมทำอะไรต่อผมก็โซฟแก้ออกมานะครับผมก็จะกลายเป็น b กำลังสองด้านล่างผมก็ไม่สนใจนะครับผมจะด้านบน b กำลังสองลบ 4b นะครับแล้วก็บวก4นะครับเท่ากับ0นะครับอันนี้มันคือ b ลบ2กำลังสองเท่ากับ0เพราะฉะนั้นผมได้ว่า b เท่ากับ2นะครับถ้า b เท่ากับ2 a เท่ากับ1คราวนี้ผมก็ได้แล้วว่า a เท่ากับ2 b เท่ากับ1นะครับลงไปก็จะเป็นสมการ f(x) ก็จะได้ออกมาแล้วผมก็อินทิเกรตเหมือนกันนะครับสามารถใช้สูตรนี้ได้ถ้าเราจำสูตรได้นะครับ